วารีครับ รอยร้าวระหว่างประเทศ บางครั้งมันก็ไม่เคยหายดีนะครับ มันแค่ถูกกลบไว้ด้วยดินและกาลเวลา รอวันที่ใครสักคนจะไปเหยียบมันซ้ำอีกครั้ง
ฟังดูแล้วไม่ใช่แค่เรื่องกระทบกระทั่งตามชายแดนธรรมดาเลยนะคะ วันนี้ในโง่ลึกลับพอดแคสต์เราจะคุยกันเรื่องอะไรเหรอคะ
เราจะคุยกันเรื่องเสียงระเบิดที่ดังขึ้น การกล่าวหาที่ตามมา และเงาจากอดีตที่กำลังจะย้อนกลับมาทาบทับปัจจุบันครับ เราจะคุยกันถึงความตึงเครียดครั้งใหม่ ระหว่างไทยกับกัมพูชา ที่เริ่มต้นจากกับระเบิดเพียงลูกเดียว แต่กำลังจะถูกลากไปสู่เกมการเมืองบนเวทีโลกครับ
แค่ฟังคำโปรยก็น่าติดตามแล้วค่ะ แล้วจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดนี้มันเกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
เรื่องมันเริ่มต้นขึ้นเมื่อไม่นานมานี้เองครับ ในวันที่ 16 กรกฎาคม 2565 ที่ผ่านมา ที่บริเวณพื้นที่ ChongBok จังหวัดสุรินทร์ มีทหารไทย3นาย ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ตามแนวชายแดน ได้เหยียบเข้ากับระเบิดสังหารบุคคล ชนิด PMN 2102
โอ้โห แล้วทหารของเราเป็นอะไรมากไหมคะ
น่าเศร้าครับ หนึ่งในนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสถึงขั้นขาขัด แต่ประเด็นที่ทำให้เรื่องนี้มันบานปลาย ไม่ใช่แค่การเหยียบกับระเบิดเก่าที่อาจจะหลงเหลือจากสมัยสงคราม แต่เป็นข้อมูลจากฝ่ายไทยครับ
ข้อมูลอะไรเหรอคะ
แม่ทัพภาคที่2พลโทบุญสินพาดกลาง ได้ออกมายืนยันอย่างหนักแน่นเลยครับ ว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้น ทุ่นระเบิดที่พบเป็นของใหม่ ไม่ใช่ทุ่นระเบิดเก่าที่ขึ้นสนิม และที่สำคัญที่สุดก็คือ มันถูกลอบนำมาวางล้ำเข้ามาในเขตแดนของประเทศไทย
หมายความว่านี่ไม่ใช่แค่อุบัติเหตุ แต่เป็นการจงใจรุกล้ำและวางระเบิดในเขตของเราเลยนะสิคะ แล้วท่าทีของฝ่ายไทยหลังจากนั้นเป็นยังไงต่อคะ
ท่าทีของกองทัพแข็งกร้าวขึ้นมากครับ มีการเตรียมที่จะยื่นหลักฐานทั้งหมดนี้ต่อองค์การสหประชาชาติ UN และจะใช้อนุสัญญาออาวาซึ่งเป็นสนธิสัญญาว่าด้วยการห้ามใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคล มาเป็นกรอบในการฟ้องกลับว่ากัมพูชากำลังละเมิดข้อตกลงระหว่างประเทศอย่างชัดเจนครับ พร้อมกันนั้นก็มีการสั่งปิดด่านชายแดนบางส่วนในพื้นที่ทันทีและเพิ่มมาตรการควบคุมแนวชายแดนแบบเต็มกำลัง
ท่าทีของฝ่ายไทยแข็งกร้าวมากๆเลยนะคะ แล้วทางฝั่งกัมพูชาเขามีปฏิกิริยาตอบกลับมาว่ายังไงบ้างคะ เขายอมรับหรือเปล่า
ยอมรับเหรอครับวารี ตรงกันข้ามเลยครับ ฝ่ายกัมพูชาไม่ได้แค่ปฏิเสธ แต่พวกเขากำลังจะพลิกเกมนี้กลับมา ด้วยการกล่าวหาว่าฝ่ายไทยต่างหาก ที่กำลังบิดเบือนความจริง
ทางฝั่งกัมพูชาโดยหน่วยงานที่รับผิดชอบเรื่องกับระเบิดโดยตรงที่ชื่อว่า CMAA หรือ Cambodian Mine Action Authority ได้ออกมาแถลงปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาของฝ่ายไทยในทันที
เขาปฏิเสธว่ายังไงบ้างคะ
เขาบอกว่าทุ่นระเบิดที่ทหารไทยเหยียบนั้นเป็นของเก่าอย่างแน่นอน และเป็นของที่หลงเหลือมาจากยุคสงครามกลางเมืองที่ยังเก็บกู้ไม่หมด แต่ที่หนักกว่านั้นคือ เขากล่าวหาว่าฝ่ายไทยต่างหากที่กำลังพยายามใช้เรื่องนี้ให้เป็นเครื่องมือทางการเมือง
เครื่องมือทางการเมือง หมายความว่ายังไงคะ
เขาระบุว่าข้อมูลที่ฝ่ายไทยให้ผ่านสื่อในแต่ละวันนั้นไม่สอดคล้องกัน วันแรกบอกว่าเป็นระเบิดชนิดหนึ่ง อีกวันก็เปลี่ยนเป็นอีกชนิดหนึ่ง ซึ่งแสดงให้เห็นว่าไทยกำลังพยายามสร้างเรื่องขึ้นมาเพื่อหวังผลบางอย่าง และที่สำคัญที่สุดคือข้อเสนอที่พวกเขาโยนกลับมาให้ไทยครับ
ข้อเสนออะไรเหรอคะ
พวกเขาท้าทายกลับมาเลยครับว่า ถ้าไทยมั่นใจในหลักฐานของตัวเองจริง ก็ให้ยื่นฟ้องต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ หรือศาลโลกได้เลย แทนที่จะมาป่าวประกาศผ่านสื่อแบบนี้ และถ้าอยากให้เรื่องนี้โปร่งใสจริง ๆ ก็ให้มีการสอบสวนร่วมโดยนานาชาติ เข้ามาตรวจสอบข้อเท็จจริงพร้อมกันทั้งสองฝ่าย
โอ้โห เป็นการท้าทายที่ดูเหมือนจะแสดงความบริสุทธิ์ใจมากๆเลยนะคะ แต่การที่เขาอยากให้เราไปที่ศาลโลกนี่ มันมีนัยยะอะไรแฝงอยู่หรือเปล่าคะ
นั่นคือจุดที่อันตรายที่สุดเลยครับวารี แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้น มันยังไม่จบแค่นี้ครับ เพื่อเป็นการตอบโต้กลับในเชิงจิตวิทยา สื่อของทางฝั่งกัมพูชา ยังได้มีการเผยแพร่ภาพถ่ายเก่า ที่อ้างว่าเป็นทหารไทยกำลังลอบวางทุ่นระเบิดออกมาด้วย
จริงเหรอคะ แล้วภาพนั้นเป็นภาพจริงหรือเปล่า
ยังไม่มีใครสามารถยืนยันได้ครับว่าเป็นภาพเก่าหรือภาพใหม่ หรือเกิดขึ้นที่ไหน แต่มันไม่สำคัญเลยครับ เพราะเป้าหมายของมันคือการสร้างความชอบธรรมให้ฝ่ายตัวเอง และลดทอนความน่าเชื่อถือของฝ่ายไทยในสายตาชาวโลก ซึ่งทั้งหมดนี้มันกำลังผลักดันให้สถานการณ์เดินไปในทิศทางที่ฝ่ายหนึ่งอยากจะไป แต่อีกฝ่ายหนึ่งพยายามจะหลีกเลี่ยงมาโดยตลอด นั่นก็คือการลากเรื่องนี้ไปสู่ศาลโลกนั่นเองครับ
ทำไมกัมพูชาถึงอยากให้เรื่องนี้ไปสู่ศาลโลกนักล่ะคะ ในเมื่อเขาก็อาจจะแพ้คดีได้เหมือนกัน
เพราะสำหรับกัมพูชาแล้วศาลโลกหรือ ICJ คือสนามที่พวกเขาคุ้นเคย และมีประวัติศาสตร์แห่งชัยชนะอยู่ครับ วารีต้องไม่ลืมว่า ICJ คือศาลเดียวกับที่เคยตัดสินคดีปราสาทพระวิหาร ให้กัมพูชาเป็นฝ่ายชนะไปเมื่อปีคศ 1962 และยังมีการกลับมาตีความคำพิพากษาเพิ่มเติมอีกครั้งในปี 2553 การลากไทยกลับไปสู่ศาลเดิมที่เคยตัดสินให้เราแพ้มาแล้ว มันจึงเป็นความได้เปรียบทางจิตวิทยาอย่างมหาศาล
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แล้วท่าทีของฝ่ายไทยล่ะคะ เรายืนยันว่าจะไม่ไปที่ศาลโลกใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ฝ่ายไทยยืนยันอย่างชัดเจนว่าจะไม่เข้าสู่กระบวนการของศาลโลก โดยเราอ้างว่าปัญหาเรื่องเขตแดนนั้น ควรจะถูกแก้ไขผ่านกลไกที่เรามีอยู่แล้ว นั่นก็คือ คณะกรรมการเขตแดนร่วม หรือ JBC และการเจรจาในระดับทวิภาคี เราพยายามจะจำกัดปัญหาให้เป็นแค่เรื่องของสองประเทศ ไม่ให้บานปลายไปสู่เวทีโลก
ฟังดูแล้วก็เป็นการเดินเกมการทูตที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยนะคะ แต่ในประเทศไทยเองมันมีประเด็นอะไรที่ทำให้คนเริ่มไม่มั่นใจในจุดยืนนี้บ้างไหมคะ
มีครับ และนี่คือจุดที่เรื่องราวมันซับซ้อนและน่าหวั่นไหวที่สุดสำหรับสังคมไทย นั่นคือเงาของความสัมพันธ์ทางการเมือง ที่คนไทยรู้กันดี ระหว่างตระกูลชินวัตรกับสมเด็จฮุนเซน
เรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัว
ใช่ครับ เราต้องย้อนกลับไปในปี 2552 ในตอนนั้นสมเด็จฮุนเซนได้เคยแต่งตั้งให้คุณทักษิณชินวัตรเป็นที่ปรึกษาพิเศษด้านเศรษฐกิจของรัฐบาลกัมพูชา ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนั้นได้สร้างความตึงเครียดทางการทูตอย่างรุนแรง จนถึงขั้นที่ไทยต้องเรียกตัวเอกอัครราชทูตกลับประเทศเลยทีเดียว
แล้วความสัมพันธ์ในอดีตนี้มันกลับมาเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ปัจจุบันได้ยังไงคะ
เพราะความสัมพันธ์ส่วนตัวนี้ มันกลับมาเป็นที่จับตามองของสังคมอีกครั้งครับ หลังจากที่มีคลิปเสียงหลุด ที่อ้างว่าเป็นของผู้นำในรัฐบาลปัจจุบัน ซึ่งมีความใกล้ชิดกับตระกูลชินวัตรกำลังพูดคุยกันถึงการเจรจาแบบไม่เป็นทางการกับสมเด็จฮุนเซน แม้จะไม่มีการยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ก็ตาม แต่มันก็จุดประกายความกังวลในหมู่ประชาชนขึ้นมาทันที
ความกังวลว่าเราอาจจะเสียเปรียบเหรอคะ
ใช่ครับ ประชาชนเริ่มตั้งคำถามว่า ด้วยความสัมพันธ์ส่วนตัวที่ใกล้ชิดขนาดนี้ ประเทศไทยจะเสียเปรียบทางกฎหมาย จนซ้ำรอยคดีเขาพระวิหารอีกหรือไม่ และถ้าหากว่าไทยถูกลากเข้าไปสู่กับดักของศาลโลกอีกครั้งจริง ๆ ใครกันแน่ที่จะได้เป็นผู้ได้ประโยชน์สูงสุดจากเรื่องนี้
พอฟังแบบนี้แล้วสถานการณ์มันไม่ได้มีแค่เรื่องของทหารกับระเบิดแล้วนะคะ แต่มันเต็มไปด้วยเกมการเมืองทั้งในและนอกประเทศเลย
ใช่เลยครับ และในขณะที่เกมการทูตกำลังเดินหน้าไป สถานการณ์ที่ชายแดนจริง ๆ มันก็เริ่มทวีความรุนแรงขึ้นทุกขณะ
เกิดอะไรขึ้นที่ชายแดนบ้างคะพี่วายุ
เพื่อเป็นการตอบโต้และกดดันอย่างเป็นรูปธรรม ฝ่ายไทยได้สั่งปิดด่านชายแดนถาวร และจุดผ่อนปลนไปถึง 7 แห่งในพื้นที่ 3 จังหวัด คือ สุรินทร์ อุบลราชธานี และศรีสะเกษ โดยจะยกเว้นให้เฉพาะบางช่องทางเพื่อเหตุผลทางมนุษยธรรมเท่านั้น
เกิดอะไรขึ้นที่ชายแดนบ้างคะพี่วายุ
เพื่อเป็นการตอบโต้และกดดันอย่างเป็นรูปธรรม ฝ่ายไทยได้สั่งปิดด่านชายแดนถาวร และจุดผ่อนปลนไปถึง 7 แห่ง ในพื้นที่ 3 จังหวัดคือ สุรินทร์ อุบลราชธานี และศรีสะเกษ โดยจะยกเว้นให้เฉพาะบางช่องทางเพื่อเหตุผลทางมนุษยธรรมเท่านั้น
ปิดด่านเลยเหรอคะ แล้วทางฝั่งกัมพูชาเขามีมาตรการตอบโต้กลับมาไหมคะ
มีแน่นอนครับ และเป็นการตอบโต้ที่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อเศรษฐกิจชายแดนเลย ฝ่ายกัมพูชาตอบโต้ด้วยการสั่งห้ามนำเข้าสินค้าจากไทยบางประเภท งดการออกใบอนุญาตให้กับแรงงานไทยชั่วคราว และในขณะเดียวกันก็เดินเกมการทูตของตัวเอง ด้วยการยื่นเรื่องร้องเรียนต่อไปยังจีนและ UN เพื่อหวังเสียงสนับสนุนจากนานาชาติ
สถานการณ์บานปลายไปใหญ่แล้วนะคะ แล้วในประเทศไทยเองล่ะคะ ประชาชนมีความคิดเห็นต่อเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
นี่คือจุดที่น่าสนใจและน่ากังวลมากครับวารี เพราะเมื่อสถานการณ์มันตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆ ประกอบกับความไม่มั่นใจในท่าทีของรัฐบาลที่มีเงาของความสัมพันธ์ส่วนตัวเข้ามาเกี่ยวข้อง มันทำให้เกิดปรากฏการณ์อย่างหนึ่งขึ้นมาคือ ความเชื่อมั่นของประชาชนที่มีต่อกองทัพ เริ่มจะมากกว่าที่มีต่อรัฐบาล โดยเฉพาะในประเด็นนี้
เพราะคนมองว่ากองทัพมีท่าทีที่แข็งกร้าวและชัดเจนกว่าเหรอคะ
ถูกต้องครับ ยิ่งเมื่อตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยังคงว่างอยู่ด้วย มันก็ยิ่งทำให้เกิดกระแสเรียกร้องว่า ต้องให้ทหารเป็นผู้นำในการจัดการปัญหานี้ดังขึ้นเรื่อยๆ มันสะท้อนให้เห็นถึงความแตกร้าวของความศรัทธาภายในประเทศของเราเอง และสุดท้ายแล้ว เรื่องราวทั้งหมดนี้มันก็ได้นำพาทั้งสองประเทศมาสู่ทางแยกที่สำคัญที่สุดครั้งหนึ่ง ขณะที่สมเด็จฮุนเซนกำลังเดินเกมอย่างชาญฉลาดเพื่อดึงประเทศไทยให้กลับเข้าไปสู่กับดักของกฎหมายโลกที่เขาคุ้นเคย ฝ่ายไทยเองก็ต้องเลือกแล้วว่าจะทำอย่างไรต่อไป
ทางเลือกระหว่าง
ทางเลือกระหว่างการเดินหน้าด้วยท่าทีที่แข็งกร้าว โดยมีกองทัพเป็นผู้นำ ซึ่งอาจจะนำไปสู่ความขัดแย้งที่รุนแรงขึ้น หรือการอ่อนข้อเพื่อเจรจา ภายใต้เงาของรัฐบาลที่ยังไม่มั่นคง และอาจจะถูกมองว่าเป็นการเสียเปรียบ ไม่มีทางเลือกไหนง่ายเลยครับวารี และไม่ว่าไทยจะเลือกเดินทางไหน มันก็จะเป็นบทพิสูจน์ที่สำคัญที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ของสองประเทศนี้เลยทีเดียว
จากกับระเบิดเพียงลูกเดียวนำไปสู่บทพิสูจน์ที่สั่นคลอนทั้งความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และความศรัทธาภายในชาติของเราเอง เป็นเรื่องราวที่ต้องจับตาดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดจริง ๆ ค่ะ
ครับสำหรับวันนี้โง่ลึกลับพอดแคสต์ก็ขอจบเรื่องราวที่ซับซ้อนและน่าติดตามนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ
ถ้าชื่นชอบการวิเคราะห์ที่เข้มข้นแบบนี้ ก็อย่าลืมกด subscribe หรือกดติดตามช่องของเราไว้ และถ้าไม่อยากพลาดตอนใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย ส่วนใครที่อยากเป็นกำลังใจให้พวกเรา ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ